สวัสดีครับ พวกเราทีม SCG CA FI
แอมค่ะ
เป้ค่ะ
หาค่ะ
น็อตครับ
แอร์ค่ะ
พวกเรามีความพร้อม พร้อมทั้งร่างกายจิตใจและพละกำลัง พร้อมที่จะไปเที่ยววันพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ และพวกเรามีนี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ถ้วยไงคะ เพราะถ้วยจะพาเราไปสู่ชัยชนะ เพราะถ้วยคือภาชนะค่ะ
ซี เอ เอฟ ไอ ไม่กลัวใคร เช็คหน้าพวกเราด้วยค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แฮ่
ขอแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เกาะติดภารกิจของพวกเรา พร้อมช่วยโหวตและแชร์พวกเราได้ที่